สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชม ลงเขานะครับ ลงเขาครับผม ลงเขา คลองไผ่นะครับ ปล่อยลงไปเลยพี่น้อง นะครับ80นะครับ80นะครับ เทคนิคผมนะครับเทคนิคผมเองนะครับผมจะ ความกลางนะครับความกลางแล้วก็แตะเบรกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ไหลอยู่เกียร์8นะครับท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆเนาะ มาทันช่วงนี้พอดีนะครับก็เลย คิดว่า ทำคลิปดีกว่านะครับผมก็ไม่ได้ลงแรงนะครับก็ แค่นี้นะครับ80ก็ ถ้า ยังไงก็เอาไม่อยู่แน่นอนครับถ้ามันจะไป นะครับเอาไม่อยู่ นี่ครับ จวดจวดครับผมจวดจวด ถ้าจะไปเอาไม่อยู่แน่นอนเทคนิคผมก็คือผมจะไม่ไปกี้ท้ายนะครับจะไม่ไปกี้ตูดกี้ท้ายนะครับ ก็จะมีเสียงน้องไอคิวด้วยนะครับพอมันตื่นแล้วครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวนี้ยากนะปืนครับเข้าซ้ายครับ พอรถเบานะครับข้างหน้ามีกล้องด้วย ถ้าเป็นไปได้ก็ อยู่เลนกลางเลยแหละครับถ้าเป็นไปได้นะ แต่ผมไม่ดีกว่า ผมมีซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็น ตอนดึกๆนะครับ พี่น้องหลายท่านนะครับก็จะ ลงเกียร์เก้าผลพี่น้องนะครับบ่มันเบาไปทัวนะครับ คือแลนเกียร์ว่างลงมาเลยนะครับ พี่น้องหลายคนครับที่ทำนะครับมืออาชีพครับมืออาชีพ <laughs> นะครับผมก็เฮ็ดครับ <laughs> บ่มาได้เพิ่นหรอก ผมก็ทำนะครับผมก็เกียร์พิเศษเหมือนกันนะครับใส่เกียร์ว่างลงมาเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แตะเบรกนะครับก็ไปเข้าโค้งอีกทีนึงก็ ไปแตะเบรกอีกทีนึงก็ ตาช่างพอดีนะครับแต่ตอนนี้เราต้องลงเข้าลงแบบ เบาๆนะครับ เบาๆ ขาเกียร์ลงครับเพราะว่าอย่างว่าทียามมือแรงอย่างที่รถมันไหลนะครับพี่น้อง รถมันเยอะครับรถมันเยอะ นี่ครับ ต้องดูไกลๆนะครับนี่เห็นไหมครับมันจะมีรถออกมานะครับรถอ้อยออกมาเห็นไหม ผมก็ ต้องออกมาก่อนนะครับ ดูไกลๆครับระยะทางกับสายตาดูไกลๆนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงนะครับ ได้ปูนมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เจอกันครับอยู่ที่ เดี๋ยวบอกครับ <laughs> คอมเมนต์มาแล้วกันผมตอบคอมเมนต์แล้วกัน นะครับ บอกไปว่าอย่างนี้คู่แข่งกับเจ้ารู้เลยนะครับ <laughs> ผมทำคลิปวิดีโอนะครับผมทำคลิปวิดีโอ ทุกวันนี้นะครับคือแบบงานการผมไม่ทันเพื่อนเลยนะครับเพราะว่าเขารู้ไง เขารู้ว่าผมจะไปลงที่ไหนไปอะไรเวลาอะไรยังไงนะครับ เขารู้นะครับแต่ผมไม่ได้ซีเรียสหรอกรู้ก็รู้รถนะครับ ผมไปเรื่อยๆครับเพราะว่าผม ปงแล้วนะครับปงแล้วว่าไปแข่งกับผู้ใดนะครับ รถผู้ใดแห้งแล้ววะ นะครับ ลงมอคลองไผ่ครับท่านผู้ชมเป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้ยังไม่ได้แตะคันเร่งนะครับ เนี่ยครับตีนยังอยู่พี่ มีจะแตะเบรกครับ ผมขออนุญาตนะครับ แตะเบรกครับ คันเร่งอยู่นี่นะครับ นี่คือเบรก ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ เอาให้เบิ้งแบบ บอนั่นนะครับนี่ครับก็มา ต่อแถวเข้าตาชั่งครับ ดู ลมด้วยนะครับตอนลง เราต้องดูลมด้วยนะครับ เกียร์ลม นี่ครับ คือเกียร์ลมผมนี่ ผมปรับขึ้นอีกนะครับไม่วัดปลาผดปลาผดอะไรวะผมปรับขึ้นอีกนะครับ จากเดิม9 ปอนด์นะครับผมเอาเป็น10เลยนะครับ จนโต safety มันนั่นหมดละ <laughs> เบิ่งมัน ดูมัน เอ้ย เอ้ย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  นี่ครับเราก็มาต่อแถวเข้าตาชั่งนะครับท่านผู้ชม ก็ ไป ต่อแถวกันเข้าไปครับ ก็จะมีคันไหนที่ลงมาแรงๆอย่างนี้ก็เบรกไม่ทันก็ไปเข้าข้างหน้าไปแทรกเข้าข้างหน้านะครับ กับว่าได้ว่ากันนะครับ ที่เพิ่นที่โตเนาะ นี่ครับไปอีกแล้ว ผมมาไม่เลี้ยงนะครับผมกลัวอย่างมือเลี้ยงช่วงนี้น้ำมูนี่แหงรถหลายครับหน้าปั๊มปตทเนี่ย รถออกจากปั๊มจากอย่างมานะครับนี่ ก็จะเป็นบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ตอนเย็นนะครับตอนเย็นๆ รถหนักนะครับรถหนักต้องเข้าตาชั่งนะครับ ถ้าไม่เข้าตาชั่งถือว่าคุณมีความผิดนะครับ มีความผิดนะครับเจตนาหนีตาชั่งนะครับ ถ้าน้องๆท่านไหนที่มาขับนะครับ <laughs> ให้มันปากรถ <laughs> ต้องขออภัยท่านผู้ชมเลยนะครับ คือต้อง <laughs> เข้าตาชั่งนะครับ ถ้าเป็นรถเบาก็ ถ้าเป็นรถคอกนะครับ ก็ต้องเปิดผ้านะครับ ตามจริงเลยนะครับ ต้องเปิดผ้าแบบนี้นะครับ ต้องเปิดผ้าออกนะครับ ตาชั่งเขาจะได้เห็นนะครับ ว่าเป็นรถเบานะครับ จะได้ เขาจะได้ไม่ว่านะครับ โอ้นี่รถนอกตัวนี้ไหม หัวนอกเลยนี่รถคันนี้ น่าจะเป็นรถเครื่อง300หรือเปล่า หรือไม่ก็240นะครับ แต่ลาก10 ล้อเลย โอ้มาทัน ลาก2คันหลังต่างหากนะครับ3เพลาหลัง นี่ครับ นี่จะมีเหล็กตัวนี้เหยียบด้วยนะครับ บางที่มันจะไม่เป็นตาชั่งนะครับ จะเป็นที่เหยียบเฉยๆนะครับ จะเป็นที่เหยียบเหมือนอย่างบนมอเตอร์เวย์นะฮะ เห็นป่ะ บนมอเตอร์เวย์ขาเข้ากรุงเทพนะครับ จะมีที่เหยียบอยู่เลนซ้ายอยู่2เลนตัวเนาะ นี่ครับ
คือที่จริงมันหนักมันบอล
หลุมลายครับ <coughs> เลนซ้ายหลุมลายครับ เอาไปยังได้คือเห็ดแต่มันให้แต่แล้วนะ
เมื่อไรเย็ดมัน
น้องคิวจะเอาอะไรลูก
พูดเมียพูดเมีย
น้องจะเอาอะไรบอกป้ามา ฮะ จะเอาอะไรมาหาป้ามา
ว่าไข่
เอาป้าลงให้อีกนั่นโอเคไหม โอเคไหมเห็นหรือยัง ฮะ <laughs> มันไม่เห็นครับพี่น้อง เอากระจกลงอีก ไอ้ยิงยิงยิงรถลูกยิงรถยิงรถยิงยิงยิงเลย นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
ยิงไกลเลย
ที่มี <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศแบบธรรมชาติสุดๆนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับ <laughs> มากับลูกกับเมียครับผม ต้องเข้าใจนะครับน่าจะเป็นเที่ยวนี้แหละที่จะได้ไปส่งกัน นะครับ ถ้าได้ไปทางบ้านนะครับพี่น้อง ถ้าไม่ได้ไปก็มาด้วยกันอีกครับ ถ้างาน ช่วงนี้งานมันไม่ได้เข้ากรุงเทพนะครับ ช่วงนี้งานไม่ได้เข้ากรุงเทพ
ยังหายแห้ง
ก็เลยมาด้วยกันนะครับงานมาลงแค่โคราชนะครับ งานไม่มีมาหาป้ามา
บอกมึงเห็นคลิปแล้วกูฟาดมึงแท้ มึงงานแล้ว
มาเร็วมาเร็วมานี่
ต่าง
มาหาป๊าป๊าเร็ว เขาจะตีเร็วๆ ไอ้แม่ตีเด้อ
มึงรถจับเด็กน้อยแต่เห็นรถไม่บอกว่า
นะครับ
ไม่บอกเยอะปาก
นี่ครับเข้าตาช่างตาช่างนี่เขาเรียกตาช่าง ลาดบัวขาว บ่านะครับหรือตาช่างสีคิ้ว นะครับนี่ เข้ามานะครับ
เห็นบอกก็ตำรวจ
น้ำหนักก็จะมีตัวน้ำหนักบอกนะครับ
จักรยาน
แล้วก็จะมีขึ้นผ่านไม่ผ่านตัวนี้แหละ
เยอะ
นะครับ
จับดิ
ถ้าไม่ผ่านเขารู้ดิพี่น้องนะครับเขา เป่าลูกบิดน้ำก้นแล้วไอ้ขี่รถน้ำก้นเจ้าเลยถ้าเจ้ามาจอดนะครับ
เลย
ผมเคยโดนมาแล้วนะครับโดนอยู่ที่วังน้อยนะครับ ติดคุกรอประกันตัวนะครับ ประกันตัวไหนวะประกัน 5,000 หรือ 10,000 นี่แหละสาวนั้น โอ้ยจำไม่ได้นะครับ แล้วก็ไปจับไปเสียยุสารนะครับ ไปเสียยุสาร รวมทั้งเบิดมันเบิดจะบาทวะ เสียค่าปรับอีก 10,000 หรือ 5,000 แต่สาวนั้นผมจื้อว่าได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คดีผมสิ้นสุดแล้ว ที่ผมถ่าย รูปรถผมลงกันน่ะ ที่ใส่ตัวหนอนมาท่านน่ะ เต็มๆเลยนะครับพี่น้อง ก็จบลงไปนะครับสำหรับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝาก ท่านผู้ชมเพื่อนพี่น้องๆนะครับที่มีหัวใจรักรถบรรทุกนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับน้องเกียว bye bye หน่อยเร็วอะไร bye bye ก่อน bye bye กล้องหน่อยเลย bye bye สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับเอาขึ้นสูง เอามือขึ้นสูงโอ้เก่งเหรอวะ อีไหนเอาปืนโชว์หน่อยมีปืนใหญ่ใครซื้อให้ ใครซื้อให้ ใครซื้อให้
บอกว่าเพื่อนซื้อให้ ป๊าป๊าซื้อให้
ใครซื้อให้ เดี๋ยวป้าพาไปซื้อปังๆอีกเนาะ
พ่อซื้อให้
นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ